หลังแรกมาก็จมเลยครับเอาละอยู่ด้วย พูนพูน พูน ด้านหน้าครับด้านหน้าครับ อีกแล้วครับท่าน ไป โอ้มีหลังจมๆไหม สามหลังเลยนี่พี่ครับจมหมดเลยนี่ นี่ โอ้มีหลังจมๆเลย พี่หลังหนึ่ง มาใส่เบ็ดคือเก่าครับวันนี้ครับ หมายเอาใส่ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวใส่ไปเลยครับแม่แล้วเลย ทำเลที่เอาใส่ก็จะเป็นสายบุงสีนะครับใส่ตื้นๆ ตัวแรกสำหรับคืนนี้ครับ มาแล้วมาแล้ว ไอช่อน ตัวแรกแห่งมานครับ โอ้สัตว์ สัตว์เต็มปากเลยว่ะโอ้ หืม
ถ้าข้างไหน
ไหน โตทำไหน
ไหวก็หนีอยู่
โอ้ สุดยอดแต่ว่าปลาคอมือนี่เอาปลดเอา ทองงามอยู่ ครับ ยังกินเลยแก โอ้โหไม่ได้กินจ้ำ คออยู่เลย เออ เอาตัวนั้น น้ำท่วมครับโอ้โห โอ้ยถือถือครอบครอบคอ ข้างหน้าครับ ก็งามอยู่เห็นบอลนี่
ตัวสำคัญเด้
ทำกันได้หน้าบ่
เอ๋
โอ้ย
สามบ่
นอ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังข้างในบ่ คนเดียวคนเดียวคนเดียวถึงป้ายมัน โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวงามอยู่นี่ อืม นะครับ ตัวงามอยู่ ยังไงก็บอก ที่กระเด็นคือสองตัวเนาะสำคัญมากหรอก
อืม
นิดเดียวเองขอปากนิดเดียวแต่ไม่ลด นิดเดียวนิดเดียว
มาถือบ่
มาตัวตัวใหญ่กูผมยิงอยู่ดอก
แต่กับมึง
มีเสียงมันดิ่นอยู่ตรงนี้แบบแบบแบบ หลังไหนวะ โอ้ตั้งนานกูดูตั้งนานโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวตายปะบ่ตาย
อืมก็คือว่าเขา
ป้ากับเขามายุงสี่ละป้านั่นมันได้กินยังสั้น
ว่าไม่เก่ง
เออมันกินนี่ตื่นตื่นทั้งสี่ละ เอ้าหลังนี่รุด หลังนี่รุดตัวนี้ นี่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 
ก็ฟังไงเฮ้ยก็ฟัง
ติดตามตาม งามอยู่สำนี่ตัวงามอยู่ เอ้าขอปากนั่นละ
可是这个，
ไอ้ป้า
可是呃，还是的过来啊，
นะ เดี๋ยวมันรุด
嗯，对不对？我呢？
ตัวนี้พอ
那怎么？
โอ้ยังเยอะเติบอยู่
那些，
เดี๋ยวเดี๋ยวก้อนหญ้า มาเกี่ยวก้อนหญ้าเอา ถูกปะนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเอียงวะหญ้าวะ
อืม
มา
กู
นี่เบ็ดดึงออกเดียว
กูกู
เออ เอามา นี่ตัวนึง ดิ้นอยู่นี่
คือ
เจอกันเนาะโอ้ยเดี๋ยวแม่นโตใหญ่อยู่เนาะปะขอ
คือแบบ
เอาเอา
ไหนก็อีก
นี่จะบอกบิ๊กไซโพด คือดีดิ
ตายไง
ปีนท้องลัง
เฮ้ยตาย
บนนั้นใต้บนนั้นใต้ บอบอเออขึ้นมาขึ้นมา เอาไปรถ
เออ
คือแม่นรูดเลยนิดเดียว อีกแล้ว ขอบปาก
อืม
มันมันกันเริ่มแน่นจ้ะเริ่มปะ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 
ผมก็
โอ้ปะคอดีว่ะ นี่พวกตัวหนึ่งพวกป้า นี่ตัวหนึ่ง
นี่ว่า
มันอยู่สองตัวเลยเมื่อกี้ต้นมันแขน
โอ้เอาออกมาเลย
ล้างหน้าล้างหน้า อยู่บ่อยู่บ่เอาดึงขึ้นมาเบิ้งพวกดึงขึ้นมาเบิ้งน่ะอยู่อยู่
อืม
อุ้ยตัวใหญ่อยู่เนี่ยน่ะ
ก็ทำกัน
ขึ้นมาขึ้นมาสิรถสิรถ เขาแต่เป็นสวบอยู่เลยสวบอยู่ตลอดเลยเลย ของเขาดีดิเบ็ดยอนี่
เดี๋ยวต่อ
โอ้ของใหญ่ด้วยนี่เด้อคุณเลย อยู่บ่แค่นั้นละ
บ่ บ่
บ่อยู่โอ้ยบ่อยู่ กับปลาเฮากับงามๆกับหลายโตครับ มันๆอยู่กับขึ้นนี่ครับเพิ่งได้ยามนะครับเดี๋ยวไว้รอบดึกมื้อเช้าดีกว่า
เออมือสอง
เนี่ยได้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมื้อเช้ามายามกันใหม่ครับเดึกล่ะ โอ้โหปลาคอดีอยู่ปลาคอเลย ช่วงเช้าครับ มาแล้วนะครับกินจังซี่ครับปลาคอ ตัวใหญ่เลย นี่ปลาห่วยครับมาใส่อยู่ห่วย ผมว่าว่าจะมาใส่มันทีนบ่พอครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับปลาคอ พออีหยังปลาคอหน่อย น้ำท่วมครับแถวนี้ครับ อยู่เลย อ่าหลังสีปลาคอครับ นี่นะครับ อ้าว ช่อน ตัวงามอยู่ครับ สังเกตว่าปลาปลาคอจะเป็นใส่ บ่ต่างกันเลยแต่ก็งามครับใส่นี่ ตัว นี่ยังไงทุกคน โอ้มันจะง่ายแต่บ่ง่ายครับ อีหยังวะ สัตว์เขามุมบนนี่ ตั้งจริง ปลาคอหน่อยเหรอ อีกตัวกระเปียก ติดแห้งอยู่เด้บักกระเปียกหน่อยนี่ก็ได้ หัวหน้าตาอ๋ออยู่ ด้านหน้าครับด้านหน้าครับ อีกแล้วครับท่าน ไป เฮ้ย เอากันดูเลยตัวใหญ่แห้งครับมึง แค่ละตัว นึกว่ามีบิ๊กไซส์ โอ้ ถือปลาตัวนึงครับผม ปลายัง ปลาเสื่อม โอ้ปลาเสื่อมใหญ่ตัวเนี่ย โอ้เนื้ออ่อน ถือปลาเสื่อมใหญ่ครับ ตัวใหญ่งามอยู่ แต่เป็นอยู่ในของประเภทปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเสื่อม หากองเอาเรือไปเดี๋ยวตัว อ้าวถึกเสยว่ะ เอ๊ะ ฟังตัวว่าขยันครับ ปลาคอ เหลืออีกสามหลังนะปุ่นครับมีทั้งเครื่องสูบน้ำ บรรยากาศตอนเช้าครับ ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ป่ะเดี๋ยวพาไปย่ามเบ็ดครับข้างในครับปุ่นมายงใส่ไว้ หลังแรกมาก็จมเลยครับเอาละอยู่ด้วย พูนพูน พูน มาซะน้องเอ๋ย เอา โต้บริต่างกันจากอยู่ฝายเลยครับอยู่แถวห่วย รอบเศร้า นี่ ใส่จากปลามามาพี่ต่อเลยครับ เมื่อวานนี่เขาใส่ก่อนนะครับเขากับมีหม่องใส่จำกัด เลยแค่แคบๆก็เลยเอาเบ็ดที่เหลือมาใส่อยู่หน้าต่อนะครับ โอ้ย มันดินไอ้ก็เขายังยำให้กูถือตัวใหญ่อรด เฮ้ยกลัวมึงเอ้ย โอ้ กินลึกเลย ไปมาเค็งบ่ บ่คอยแล้ว ไอ้ช่อนอีกแล้ว ต้องงามอยู่ครับ สามตัวสอนครับอยู่ส่วนเดียว ด้านหน้าจมอีกแล้วโอ้โห อยู่บ่ล่ะคือจังจมคักจังซั่น ต้นเขาหักพร้อม โอ้ย หัวปลามึงเอ้ย นึกว่าจะ ปลาคอใหญ่ ที่จะโค้งหายกว่า อันนี้เลย ยังลอยอยู่นะ เอา มาแล้วนั่น เบิ่ง มันกินรอบเด้อครับ ติดติดที่แห้งทางนี้ครับ รอบเด้อรอบเด้อ ติดทีทีกันเลยครับ ซ้ายหน้านี่ถือที่ครับส่งกระสอบครับ ข้างล่างนี่เงียบหมดครับ เมื่อคืนกับผ้าไหลสดนะครับย่ำเบ็ดมันม้วนเลย ถืออยู่ครับเมื่อคืน ถือป้าบ่ ไปถือป้ากันนะเอาโอ้เดี๋ยวหลัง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 นี่ โอ้ โอ้โห งาไว้ครับ ท่อนนี่แหล้วครับ โอ้หลังหุ่นจมน้ำแล้วพุ่น จมไปครับวันนี้เลยพุ่น พี่ปวดถอนไป เห็นบอลเลย จมเลย ถือป้าคอเขาถืออย่าง เดี๋ยวนะ โอ้ พี่น้อง มือไม่มักน้อยๆได้นี่ โอ้โห คุณ กันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้โห เต็มปากครับเต็มปากเลย รุ่นนี้เต็มปากกันเดียวครับ โอ้โหบักไงเลยครับ นี่ปลาตัวนี้กำลังสิเขาซะ กำลังไงครับปลาหอ โอ้ ทำตัวตัวใหญ่ที่สุดเลยครับสีใสมากนี่ เต็มปากเลยครับ พูด เต็มปากเต็มคำเลยครับสัตว์เข้าไปข้างใน เทคนิคการปลดปลาครับ อืม ถ้ามันมีครีมปากแหลมมันจะง่ายครับมันจิ้มดึงเลย เอา เขาไปทางไหนอีกเลย เฮ้ยพี่ เบ็ดมันรุดแล้วครับ มันไปติดเหงือกมัน โอ้โห ดูกันอีกครั้งครับตัวงามไหมครับ โอ้ใหญ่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  งามมากเลยตัวนี้ ดูอีกแล้วครับ ตัวงามอยู่ แล้วนึงดึงเข้าไปสั่นครับ นี่ เอียนบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เอาแม่ตัวนี่ เอาแม่เอียนเอาแม่เอียน นี่ ล้างหน้ากันครับ เห็นจมปอดจมปอดอยู่นี่ โอ้พอคอ ล้างนี่มือนี่เบิ่งมือขึ้นนี่ปลาดุกใหญ่เลยครับล้างนี่ครับตัวใหญ่ปลาดุก มันบ่ถือ มันมานอนเลย โอ้ยเดี๋ยวมันสิหลายขอปากตัวนี้ ขอปากขอปาก ขอปาก ดีอยู่มันก่อเลิกอยู่ครับ ถือป้าว่าเราเนี่ย โอ้ถืออยู่ตัวละถือป้าครับ ตัวทอกับปอดกับแปดแต่ว่าดึงแห้งครับ เบิ่ง <laughs> มันหวาน จมลงไปแล้วก็ท่าน โอ้ถือป้าอยู่ตัวละ <laughs> นึกว่าแต่บ่ถือ ตัวงามอยู่ โอ้ทางนี้จมเลย คือเงียบ เฮ้ยรุดไปแล้ว รุดไปแล้วครับ คอใหญ่ซะด้วย คอใหญ่กินบ่เค็งครับปุ่น เออ นี่ล่ะ มันกินบ่เข็งครับ เสียดายแต่มันคายอะไรคือโตโตใหญ่เติบไปเลยครับ โอ้ธรรมดาแต่คายบ่ได้ มาลุ้นหลังนี้ต่อ โอ้ยอยู่อยู่อยู่ ตัวงามอยู่ล่ะ อู้ ตัวงามเติบอยู่ครับ สัตว์เขาทำไม โอ้สวมนี่ ปวดงานไปอยู่ เพราะเป็นส่วนที่แข็งของปลานะครับ อีกแล้วครับท่าน <laughs> ปลาคอ มันตัวใหญ่ได้ครับแต่ว่าใหญ่ อันนี้เดี๋ยวผมเรื่องขึ้นคือหากหากหญ้าได้ครับเพราะมันหญ้าหากเขาได้ครับ หญ้าหวายนะครับ หากหญ้าหวาย โอ้อยู่อยู่ นั่นกินสงสัยกินบะเข็งกินบะเข็ง เนี่ย <laughs> กินบะเข็งในครับทั้งไงนี่ เอ้า เสียหวังในบ่นี่ถ้ากินบะเข็ง โอ้มีแต่หลังจมๆไหม สามหลังเลยนี่พี่ครับจมหมดเลยนี่ นี่ โอ้มีแต่หลังจมๆเลย พี่หลังหนึ่ง เดี๋ยวย่างย่ามก่อน โอ้มีแต่หลังจมๆเลยพุ่นป้าคอตัวนั้นพุ่น อยู่ทางในพุ่นก็จม โอ้ท่านนี้อาจจะถึกติดกันเลยเด้อครับด้วยนี่ ไปเบื้องหลังแรกกันครับ โค้ย ให้ล่ะ เดี๋ยวเท่า อยู่บ่ล่ะเมื่อกี้ ดินไปได้ตกใจแต่ หายก็ถึก บักกำลาต้องเป็นโล โอ้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเลยก็มันรุดครับขอปาก มาหลังนี้ต่อครับ อยู่บ่อ้าวอยู่ครับ อยู่นะครับนี่ครับ สองหลังติดแล้วครับ หลังที่สามครับ จมอีกครับหลังนี้ อยู่บ่ล่ะ อุ้ยอยู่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  ตัวงามน้ำตัวงามน้ำ ไม่ใช่ตัวธรรมดาเลย อืม นู่น นู่น รุ่นนี้กำลังงามเลยป้า เช็คสิกินเลิกไหม โอ้ สัตว์เลยคือกับแบบนี้ ปูน มีจัดระเบียดปูนครับ ส่วนมากกินเลยกลางๆผมผมจะเปิดคางครับนี่มาเป็นจุปีครับ เปิดคางครับไม่ได้เหงื่อครับเบาๆนะครับเฮ็ดแหกมันจะตาย ป่า เบ็ดจุปีครับ ก็เข้ามาทางในทั้งพุง โอ้เป็ดหัก โอ้ย นี่ยังวะ หักเสย โอ้แค่นี้ครับตัวนี้ใส่ใส่ขอบ ขอบมุมมุมขอบปากบนครับ สีถอดง่ายปลดง่าย มาแกล้งเบ็ดเลยสิครับจุ่มๆโอ้อยู่อยู่อยู่ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นลุ้นลุ้นนี่ละ โอ้ตัวงามเลยนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว เกี่ยวกับเขานะอันนี้อันนี้ยาฆ่าครับ เอ๊ะยาหวาย คือไม่รุดครับนี่ เอาปลาบน โอ้ แข็งเลย เมื่อกี้กระเบียดหักแปลกเลย โอ้ ถือส่วนที่แข็งของป่าเลยเนี่ย งามครับ โอ้นึกว่าจะถือป้ารุดครับหลังนี่ หลังนี้กระโดด <laughs> รถดีเลย ปลาไม่กินเด้อเฮามาบ่ได้มายามนะครับ นั่น ว่าแล้ว ถึงปลาคอใหญ่แห้งโอ้โห ตัวใหญ่มาเอาการนะครับ โอ้ย อีพออีเมีย ปลาคอยักษ์ ไป <laughs> พอสิได้กินครับไปเห็นกลางมันก็บ่คือหรอกตัวมันน้อยโพด ครับนี่ก็คือผลงานดีนะครับตีประยงพระมหานะครับหาอยู่ให้กินแบบบ้านๆเฮานะครับเป็นวิถีอีสานบ้านเฮา ผลงานเขาครับ หมานๆเลยครับอ่ะสำหรับวันนี้ ถ้าเป็นมากลืมสักไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Alangsaon เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยงนำไปด้วยครับสวัสดีสวัสดีครับ หมานๆ โอ้ เต็มเลย